ตรงนี้เป็น location ที่ แยกหนองปลาเค้านะครับ แยกหนองปลาเค้าศาลาแดงตำบลศาลาแดงอำเภอโกกพระ เย็นวันที่ 7 วันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม 2565 เมื่อเช้าระดับน้ำยังไม่สูงเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ อัพมาข้ามถนนละ พี่น้องที่สัญจรไปมานะครับ แยกหนองปลาเค้าที่เข้าไปหนองปลาเค้าเนี่ยเส้นนี้คงเข้าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะถ่ายไปให้ดูข้างหน้า ไปเรื่อยๆ ทางหนองปลาเค้าเนี่ยรถเล็กก็ผ่านไม่ได้แล้วล่ะ เจ้าหน้าที่ได้ อะไรมาติด หน่อยนะครับ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบ โอ้โหเยอะเยอะมากเยอะมาก แต่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ดูดายกันนะครับโอ้กระสอบทราย อะไรก็หามาให้เรื่อย เนี่ยจากแยกหนองปลาเค้า ไป จนถึงวัดศาลาแดงนะครับเส้นนี้ แต่ระดับน้ำเนี่ยจะอยู่บริเวณทุ่งนานี่แหละจะเยอะ แต่ถ้าถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าระดับน้ำมาเสมอกันทั้งสองฝั่งถนนเนี่ยโอ้โหการสัญจรไปมาคงจะแย่มากแหละ รถเล็กรถจักรยานยนต์ ยังใช้งานได้ปกติในเส้นนี้นะครับ จาก แยกคลองมะค่ามาจนถึงหน้าวัดศาลาแดงเลยมาได้ปกตินะครับ แต่ก็ใช้เส้นทางกันด้วยความระมัดระวังแล้วกัน เพราะว่า ถนนก็มีชำรุดไปกับ โดนกระแสน้ำกัดเซาะ ไปก็เยอะพอสมควร โอเคครับที่เหลือนี่ก็ดู วิวทิวเขาหลวง ไปแล้วกัน